ครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนอ อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็นรถ YARIS ATIV นะครับปีนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ YARIS ATIV คันนี้นะฮะของเดิมรถเนี่ยเป็นเบาะผ้า เราทำเป็นชุดสวมสวมทับของเดิม นะครับ อันนี้สีแดงมะเหมี่ยวนะฮะหรือว่าสีแดงเข้ม นะครับทำตัวสวมดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนะครับนี่สวมทับของเดิม ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนี่นะครับ กระเป๋าสองข้าง ซ้ายขวานะครับ ด้ายไนลอนนี่ก็เป็นด้าย ไนลอนเย็บอย่างดีนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูส่วนข้างหลัง แล้วก็มาดูส่วนด้านหน้า นี่นะครับด้านหน้าถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะฮะสำหรับงานของเราคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ YARIS ATIV คันนี้นะฮะก็ เข้ามาที่ร้านนี่ก็รอรับกันได้เลยนะครับ ก็คือเราใช้เวลาทำงาน สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเรามีแบบตรงรุ่นอยู่แล้วนี่นะครับ อันนี้ก็มาพร้อมกับปูพื้น นะฮะตอนนี้เป็นปูพื้นสีดำด้ายแดงนะครับบอกว่าเป็นสีแดง นะฮะสีแดงมะเหมี่ยวนะครับ อันนี้หรือว่าแดงเข้มนะครับ ชอบสีไหนนี่มาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอยเก้า ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอยเก้านะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด นะครับ มีสีให้เลือกกว่า สิบห้า สีนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ